สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท่านผู้เฒ่าชูวับกันอีกแล้วนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้ววันนี้อยู่ในการกด rank นะฮะ แล้วก็ทุกคนดูมันแบนหมาโจกูหมาโจลิเลน่ากู แล้วกูจะเอาตัวอะไรไปเล่นดี คิดว่าตัวอะไรมันจะแก้ทางไอ้หมีตัวใหม่ได้บ้างนะ เอาละมาดูแผนที่บันเทิงมาก มึงดูมันเอาโตโร่ไปชน offlane กับ คิวก็อต กูว่าเละเทะแน่นอน โอ้โห นี่มึงเดินมาโผล่ป่าฝั่งกูเหมือนเดินอยู่บ้านตัวเองเลยนะ เฮ้ย ขาดนิดเดียวใกล้จะตุยละ จะหนีไปไหน รอแป๊บขอ2 วิ อันชีดนี่ลำแสงพิฆาตดวงตา เดี๋ยวเร็วมากกูขอเวลานอก เฮ้ยคิวก็อตทำไรเพื่อน โอ้ ครับกูก็เดินป่าบ้านเขาเหมือนป่าบ้านเราเลย เพื่อนอยู่กันครบอย่างนี้น่าจะรวมกันดันบ้าน เอาป้อมนี้แน่เลยอะ เดี๋ยวนะโดรนยังไม่ได้อ่าน skill ของตัวใหม่เลยเนี่ย ยังไม่รู้เลยความสามารถมีอะไรบ้าง แต่ขอจิ้มไปก่อนหนึ่งทีเร็วมาเร็วมาเดี๋ยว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 โอ้ขอบคุณครับแอดเน็ตขอบคุณมากสาวแว่น ขอรายงานครับผู้พันตอนนี้วางระเบิดไปไม่โดนเหี้ยอะไรเลยศัตรูที่เราโจมตีสบายดีกันทุกคนครับ ช้างช้างเราน่าจะเล่นช้างได้นะจังหวะนี้ แต่ขอเคลียร์ creep ก่อน จะได้เก็บ stack สีแดง ไอตัวของดาซี่นี่ตัว stack สีแดง เขาเรียกว่าอะไรนะ มันสำคัญมากเลยนะ มันจะทำให้เรารี skill 1กับ skill 2ได้เลย แต่ขอเก็บช้างมาแล้วหนึ่ง ช้างช้างช้างการกล้วยดูสภาพ เผลอแป๊บเดียวมันเอาป้อมบนแล้ว นี่การเอา ulti มาล็อกช้างนี่ถือว่าเป็นการที่ประมาทมากเลยนะ เพราะช้างมันมี skill ล้างสถานะได้เนี่ย บนไปงั้นแหละ อู้ใครจะวางไม่โดน เกือบเกือบไปแล้วกู เมื่อเขาเนียนเอาบนเราเราก็เนียนเอาล่างเขาได้เหมือนกันแหละ ไม่มีปัญหา อ่ะคิวก็อตสวัสดีจ้า โอ้โห วาง skill ไปแทบไม่สะเทือนหายไปครึ่งหลอด เดี๋ยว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 อย่าเข้ามาใกล้ ขอโทษขอโทษขอโทษ ไปแล้วไปแล้ว ปล่อยผมไปเถอะพี่ ผมขอร้องปล่อยผมไปเถอะพี่ กูบอกว่าให้ปล่อยกูไปนี่นะส่งกับบอไปเลยสัตว์